จีนแซงหน้าสหรัฐขึ้นแท่นคู่ค้าเบอร์ 1ของสหภาพยุโรปเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา แม้เผชิญโควิด-19 ระบาด สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ายูโรสแตทหรือว่าสำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปหรือว่า อียู ระบุว่าจีนกลายเป็นคู่ค้ารายหลักของสหภาพยุโรปเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา โดยปริมาณการนำเข้าและการส่งออกเติบโตขึ้น แม้เผชิญการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ยูโรสแตทระบุว่าเมื่อปี 2020 สหภาพยุโรปนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.6 เมื่อเทียบปีต่อปีอยู่ที่ 3.83 แสนล้านยูโร หรือราว 13.88 ล้านล้านบาท ขณะที่ปริมาณการส่งออกเติบโตร้อยละ 2.2 ขึ้นไปอยู่ที่ 2.02 แสนล้านยูโร หรือราว 7.32 ล้านล้านบาท ขณะเดียวกันปริมาณการค้าสินค้ากับสหรัฐ ซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของสหภาพยุโรปจนถึงช่วงปี 2020 ที่ผ่านมากลับลดต่ำลง ปริมาณการค้าระหว่างสหภาพยุโรปกับประเทศอื่นๆทั่วโลกเมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 เพิ่มขึ้น 6.6 พันล้านยูโร หรือราว 2.39 แสนล้านบาท เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 19 ถือเป็นการเติบโตแบบปีต่อปีเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดโรคระบาดใหญ่ปริมาณการส่งออกสินค้าของสหภาพยุโรปลดลงร้อยละ 9.4 ขณะการนำเข้าลดลงร้อยละ 11.6 เมื่อปี 2020 เนื่องจากอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมโรคระบาด โดยภาคอุตสาหกรรมที่มีปริมาณการค้าลดต่ำที่สุดได้แก่ภาคพลังงาน ตามมาด้วยภาคอาหารและเครื่องดื่ม ตลอดจนวัตถุดิบและเคมีภัณฑ์ รายงานของ Eurostat สอดคล้องกับข้อมูลที่ทางการจีนเผยแพร่เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งระบุว่าปริมาณการค้าระหว่างจีนกับสหภาพยุโรปในปี 2020 เติบโตขึ้นร้อยละ 5.3 มาอยู่ที่ 4.49 ล้านล้านหยวน หรือราว 20.94 ล้านล้านบาท หรือเกือบ 6 แสนล้านยูโร หรือราว 21.75 ล้านล้านบาท ปริมาณการนำเข้าและส่งออกสินค้าของจีนพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ในปี 2020 เติบโตขึ้นร้อยละ 1.9 เมื่อเทียบปีต่อปี อยู่ที่ 32.16 ล้านล้านหยวน หรือราว 148.71 ล้านล้านบาท โดยปริมาณการค้าระหว่างจีนและสหภาพยุโรปเติบโตขึ้นกว่า 2 เท่าของอัตราการเติบโตเฉลี่ย จางหมิงซึ่งเป็นหัวหน้าภารกิจจีนประจำสหภาพยุโรปได้กล่าวระหว่างการสัมมนาออนไลน์กับหน่วยงานคลังสมองของ Friend of Europe เมื่อเดือนมกราคมว่าปริมาณการค้าที่เติบโตขึ้นแสดงถึงความสามารถฟื้นตัวและความสำคัญยิ่งของความร่วมมือทางเศรษฐกิจทางการค้าระหว่างจีนกับยุโรป